ไปกางเต็นท์ที่สระบุรีกันค่ะ ที่จะไปวันนี้นะคะ ก็คือ All Camp เป็นลานกางเต็นท์ที่มีที่เล่นน้ำยังมีลานที่กว้างมาก
และ
รับประกันการบริการแบบประทับใจสุดๆค่ะเครื่องอำนวยความสะดวกทุกอย่างชอบมากที่สุดเลยก็คือห้องน้ำห้องน้ำคือครบวงจรจริง
มี ห้อง
ๆ ค่ะ มีแชมพูและสบู่ให้ด้วยนะ
รวมถึงไดร์เป่าผมด้วย
จบจากห้องน้ำหญิงแล้วเราไปดูห้องน้ำชายกันค่ะ เห็นว่ามี outdoor ด้วยนะ
และตรงนี้ก็คือจุดล้างจานค่ะ
ที่นี่นะคะ รับประกันเลยว่าเป็นที่หนึ่งในใจเลยตอนนี้ เดี๋ยวเราไปขนของกันเลยนะคะ
วันนี้นะคะเลือกของที่จำเป็นมากางนะ แต่ก็เต็มรถเลยค่ะ
ลานที่เลือกจะเป็นลานหญ้ากับแอ่งน้ำเล็กๆ
ติด
อยู่ใต้ร่มไม้ วันที่ไปมีฝนตกนิดหน่อยเลยทำให้อากาศเย็นสบายนะคะ
กางไม่นานนะคะ เพราะว่าเต็นท์ตัวนี้กางง่ายมากๆ
จะให้ชมบรรยากาศลานกางเต็นท์ที่นิดกางนะ
กลางคืนก็ทานอาหารเบาๆค่ะ ดูบอลไปด้วย ที่นี่จะงดใช้เสียงประมาณ4 ทุ่มนะคะ
และนิดก็ไม่ได้เดินไปไหนเลยนะคะ เพราะว่าคนมากางค่อนข้างเยอะนะ
รอบหน้าจะต้องไปกางเต็นท์ที่ริมน้ำแล้วค่ะ ลานกางเต็นท์ All Camp นะคะ จะอยู่ที่ตำบลชะอม จังหวัดสระบุรี
ค่าบริการอยู่ที่ 250 บาท ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะสายแคมปิ้งต้องไปที่นี่แล้วค่ะ
ค่ะ สาย
คุณจะประทับใจสุดๆไปเลย
ที่ All Camp
สระบุรีค่ะ